จะ มีศิลปิน ห้าสิบสอง ท่านนะครับ ก็ ห้าสิบสอง อาทิตย์ ก็คือปล่อย ห้าสิบสอง เพลงและ ห้าสิบสอง เอ็ม วี ในปีนี้ ก็มองว่าตื่นเต้นมากครับ ก็อย่างที่ได้ยินมาก็เป็น Music Playground สำหรับหลายๆคน ซึ่งผมมองว่ามันเป็นคอนเซปต์ที่ดีมาก เรารู้สึกว่าส่วนตัวสำหรับคนที่ชอบ เล่นดนตรีร้องเพลงอะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกเป็นโอกาสที่ดี แล้วแบบเป็น environment ที่ดีมากสำหรับคนที่อยากจะทำในด้านนี้ครับ
ต้องถามเลยว่าของเบนจะมาตอนไหน
ของผม ยังไม่แน่ใจครับต้องรอทาง Project ห้าสิบสอง ครับ เพราะว่าล่าสุดก็ที่เพิ่งได้ ประกาศออกมาก็เป็นพี่ๆ China Doll นะครับ ก็อยากจะให้ฝากติดตามกันครับ
เมื่อกี้พี่อัพบอกว่าอยากจะทำเพลงให้กับเบนอยู่แล้วแต่ว่าพอดีมีโปรเจกต์นี้มา
ใช่ครับ
แสดงว่าเรามีแนวเพลงที่เราอยากทำอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ยังไง
อ๋อยังเล่าอันนี้อันนี้ยังเล่ามากไม่ได้ <laughs> ครับอันนี้ก็จริงๆตอนแรกอะ
อาจจะไม่ใช่โปรเจกต์นี้ก็ได้แต่ว่าเป็นแนวเพลงที่เราอยากทำ
แนวเพลงใช่ไหมครับส่วนใหญ่ ผมจะชอบเพลงแนว อาร์ แอนด์ บี แล้วจะเป็นแบบเพลงช้าหน่อย ก็ส่วนตัวจะเป็นสิ่งอันนั้นเป็นสิ่งที่ชอบนะครับ
เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นแบบแนวแนวเพลงช้าไปก่อน
มีใช่ครับไม่ก็อีก อย่างก็อาจจะลองเป็นแนวใหม่ๆที่ตัวเองไม่ค่อยถนัด
เช่น
อาจจะเป็นเพลง เร็วไปหน่อยหรืออะไรแบบนี้ครับ
เตรียมแดนเตรียมเต้น
หน่อยครับเพราะว่ามันก็เป็นแนวที่เรายังไม่ค่อยไปแตะเท่าไหร่
อ่าอย่างเช่นศิลปินที่เราแบบว่าคิดว่าเอ้ยอันเนี้ยอาจจะเป็นสไตล์ที่เราชอบอะไรเงี้ย
หมายถึงใหม่ๆแล้วครับ
เออศิลปินที่เราอยาก
อ๋อแต่ที่ผมมีอยู่แล้วคืออย่าง Daniel Caesar ก็จะเป็นแบบช้าๆหน่อย
อ่า
ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวให้แฟนๆรอติดตามแล้วกันเนาะ
ครับผม
อัปเดตงานเราหน่อย
ครับก็ ที่จะมาล่าสุดก็น่าจะเป็นซิงเกิลแล้วครับแต่ว่าก็น่าจะมาควบคู่กับตัวของ Project ห้าสิบสอง นี้แหละครับ
เอ้ยงั้นแสดงว่าเราซิงเกิลเราก็กำลังจะออกแล้วก็ห้าสิบสองเองก็คือกำลังทำทั้งสองอัน
ครับก็ plan ก็คือน่าจะมาด้วยกันครับ
ตัวตัวซิงเกิลนี่คืออยู่ใน process ไหนแล้วคะ
ตัวซิงเกิลก็
ตัวซิงเกิลอยู่ใน process ไหนแล้ว
ครับผมก็กำลังเตรียมเตรียมอยู่ครับ ก็อยากจะให้รอติดตามผ่านทาง Just Up นะครับ
กลางปีปลายปีคะ
น่าจะค่อนไปทางปลายเลยนะครับ
อ่าฮะอ่านอกจากซิงเกิลแล้วก็โปรเจกต์นี้มีอะไรอีกบ้างไหมเอ่ย
ก็ตอนนี้ยังน่าจะเน้นไปด้านทางเพลงครับ ก็จะมี Project ห้าสิบสอง กับตัวซิงเกิลที่จะซับจะปล่อยครับ ก็จะเน้นไปในสองทางนี้ก่อนครับ
ตอนนี้เราต้องมีแบบว่าเตรียมแบบฝึกร้องเพลงเตรียมไปแบบว่าเต้นหรืออะไรยังไงบ้างไหม
ครับก็ มีเรียนร้องเพลงอยู่เรื่อยๆเลยครับ ตั้งแต่ต้นปีแล้วครับ
โอเคงั้นวันนี้เอาให้ฝากแล้วกันค่ะฝากให้แฟนๆติดตามผลงานของเรา
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ Project ห้าสิบสอง กับซิงเกิลที่จะเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ฝากซิงเกิลของผมที่กำลังจะมาด้วยนะครับ ทาง Just Up Official นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ